ตอบคำถามครับสำหรับคนผมหยิก ตัดทรง two block ได้บ่ครับมาเบิ่งคลิปนี้ครับผม ลูกค้าเอาแบบทรงผมสไตล์เกาหลีมาให้ครับ ว่าตัดได้บ่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ผมด้านข้างนะครับที่ใส่กรรไกรในการตัดนะครับ ประมาณนี้ครับผม รอบๆก็สิประมาณนี้ครับ ช่วงบริเวณด้านหลังครับ ดึงมาตัดชนกรอบไปเลยนะครับ แล้วเรียบร้อยครับมาเมืองโอ้คนละคนเลยนะครับ จากตอนที่มาที่แรกนะครับ ดูรอสไตล์เกาหลีไปเลย มาเมืองภาพนิ่งกันในสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นดาราเมืองภาพนิ่งกันเลย โอ้โห คนละคนเลยว่ะ โคตรหล่อเลยอ่ะ